สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ ไปดูผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่าเนาะฝากติดตามเพจเหมยลี่มีบอลเด็ดกันด้วยนะคะ เพจ Facebook ของน้องเหมยลี่เองนะทุกคน มาดูหน้าเฟซนะคะ เมื่อวานนะคะ คู่นี้ที่ให้ไปนะคะ ก็เมื่อคืนไม่ได้แข่งกันนะคะ เลื่อนนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ อ่าก็ถือว่าเจ้าไปก่อนเนาะ ส่วนคู่นี้นะคะที่ให้ทางหน้า YouTube นะคะ ก็ ให้กดสูงแรกหนึ่งลูกนะคะ ก็จบครึ่งแรกที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็หนึ่งลูกเจ้านะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะสำหรับคู่ในหน้า YouTube นะทุกคน ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยนะคะกับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้เหมยลี่เอามาฝากในอังกฤษจอห์นสโตนเพนท์โทรฟี่นะคะ คู่ระหว่างสวินดอนทาวน์นะคะ พบกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะ คู่นี้นะคะ แข่งกันในเวลาตีสองนะคะทุกคน ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ สิบ นัดนะ อ่ะของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ แข่ง สิบ นัดนะคะ มีชนะอยู่ที่ หก นะ เสมออยู่ที่ สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดนะคะ ส่วนด้านส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ เจ็ด นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ สาม นัดนะคะสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ ไปดูกันต่อค่ะกับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ แข่ง สิบ นัดหลังนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ สี่ นัดนะ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นัดเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ แปด นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ สอง นัดนะคะ ทุกคนสำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนเนาะ ไปดูกันต่อค่ะกับราคาบอลนะคะ เปิดมาที่เบสสามหกห้านะคะ คู่นี้นะคะ เต็มเกมให้มาอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ ทุกคน ก็คู่นี้นะคะเหมยลี่แนะนำเหมือนเดิมเลยนะคะ รอให้บอลแข่งไปสักพักนะคะ รอให้ราคาบอลนะคะไหลลงมาแล้วกดสูงแรกนะคะ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ หรือครึ่งควบลูกนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ก็ชอบจัดขัดสวนกันได้เลยนะ น้องเหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกคน อ่ะก่อนจบคลิปนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะกับ สอง เว็บที่น้องเหมยลี่นะคะ เล่นนะคะยูฟ่าโมฟันกับ เอ เอ็ม บี โมฟันนะคะ สองเว็บนี้นะคะ มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะ ฝากแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ รับไปฟรีๆอีก ห้าสิบ เลยนะ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่านะคะ ก็มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เหมือนเดิมเลยนะ อ่ะ อีกหนึ่งอย่างนะที่ขอฝากไว้หน่อยนะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ กลุ่ม วี ไอ พี นะคะ รวมเซียนนะคะ ก็ที่มีนำบอลสดนะคะนำบาคาร่านำไฮโลนำรูเล็ตนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะคะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ใครสนสนใจนะคะ ร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่ไปได้เลยนะคะ ที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะจ๊ะ แอดแล้วก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ติดตามเหมยลี่นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ได้แทงถูกทุกคู่ทุกบิลเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ